สวัสดีจ้า พบกับช่อง Boss Bam ชาวนาบ้านๆมื้อนี้แม่หน่อยสิพามาเบิ่ง แม่หน่อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งอัน การเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบบ่กลับกอง สำหรับคนขี้คร้าน ขี้คร้านขี้คร้านอีหลีคักๆนี่ล่ะพี่น้อง อ่ามาเบิ่งเด้อ นี่จ้าวิธีกะง่ายๆ ก็คือว่าตัดหญ้าตัดใบหัวสิงไค ในสวนของเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง พอตัดแล้วให้กองร่วมกันนี่ กองร่วมกันไว้เนาะอันนี้ตัดมื้อวานซุ่มใหม่นี่ อันนี้ซุ่มเก่า ตัดมาประมาณสองอาทิตย์แล้วล่ะนี่ พี่น้อง เจอฝนช่วงนี้นะฝนเนาะเฮาก็บ่ต้องมาหดให้ยุ่งยาก ตัดกองกองกันไว้ ฝนมา หมักเอง หดน้ำธรรมชาติเองจบเลยเฮาบ่ต้องมายุ่งยากจ้าพี่น้อง นี่ แล้วสิพาย่างเบิง เฮ้จ้าพวกใบหัวสิงไคจั่งซี้เนาะ เว้าตรงๆซะถ้าไผมีเวลาก็ตัดไปขายเนาะ กำละห้าบาทปกติ ถ้าแม่น้อยบ่ยากก็ตัดไปขายอยู่ บางช่วงนี้โรงเรียนเปิดเฮ็ดของขาย ก็เลยอันสิยากจักหน่อย ก็เลยตัดใบ ใบหัวสิงไคเฮ็ดเป็นปุ๋ย นี่จ้าพี่น้อง เว้าง่ายๆซะเฮาเฮาเฮ็ดเกษตร ปุ๋ยเรื่องปุ๋ยนี่เป็นเรื่องสำคัญเนาะจ้าเนาะ ที่สิเฮ็ดให้พืชเฮางอกงาม แต่ว่า แม่น้อยเพิ่นบ่ได้เลี้ยงงัวบัดแล้วก็เฮ็ดเกษตรอินทรีย์นำ ก็เลยอั่น คิดว่า น่าสิเอาหญ้าที่เฮามีนี่ล่ะ ที่มันขึ้นมานี่ล่ะกับพวกใบหัวสิงไคนี่ล่ะ เอามาตัดให้มันเป็นปุ๋ยบัดนี้ กองกันไว้ เดี๋ยวมันก็สิอั่นทำการหมักเอง ต่อไปเดี๋ยวก็สิย่อยสลายกลายเป็นดินเป็นปุ๋ยเองเนาะ นี่แต่กี้ว่าสิเลี้ยงงัวเด้พี่น้องนี่นี่ คิดไปคิดมาเจ้าของก็ยาก บ่มีเวลาสิมาหัวซาปานนั้นน่ะนะ ก็เลยอั่น คิดว่า สิเฮ็ดท่อนพันธุ์บัดนี้ พอสิเฮ็ดท่อนพันธุ์ก็ยาก บ่มีเวลาสิมาอั่นเฮ็ดท่อนพันธุ์มาโพสต์นั่นโพสต์นี่ขาย ก็เลยตัดสินใจบัดที่จริงแบบยาวแบบสูงแบบงามเลยหญ้านี่ พอตัดสินใจว่า เจ้าของมันบ่มีเวลาแล้วนั่นนะ ก็เลย เฮ็ดจั่งใดสวนจั่งสิงามว่าซั้น ก็เลยเฮ็ดปุ๋ยนี่ล่ะนี่ตัดลงมากองเลย ทีแรกก็ว่าสิเฮ็ดปุ๋ยหมักแบบเขาเจ้านั่นล่ะ คิดไปคิดมาเจ้าของก็เป็นคนขี้คร้านเนาะ แล้วก็ยุ่งยากเสียเวลา เวลาว่างก็บ่ค่อยมี ก็เลยลองทดลองเบิ่งว่าตัดหญ้าลงมากองกัน ผลที่ได้ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่น้ำหมักน้ำเหมิกข้อยก็บ่ได้หดเดะนี่ เพราะว่าข้อยบ่มีเวลาสิไปเฮ็ดปานนั้นเนาะข้อยขายของข้อยยาก นี่ล่ะจ้านี่ นี่ ฝนตกมาใส่นี่ย่อยสลายเดี๋ยวก็กลายเป็นปุ๋ย บัดยามนั้นข้อยอยากปลูกต้นไม้อิหยังบัดนี้ข้อยก็สิมาปลูกลงหม้องนี่ล่ะหม้องกลางๆมันนี่ล่ะ นี่ได้ปุ๋ยเสยบัดนี้ อ่า คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างเดี๋ยวมันสิยาวโพดจ้า นั่นก็พอส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ถ้ามีการอัปเดตอิหยังเกี่ยวกับสวน เดี๋ยวก็สิลงให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อถ้าข้อยว่าง ถ้าบ่ว่างก็สิเดือนละคลิปคือว่านั่นล่ะ อ่ะส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า